ต่างกัน หมื่นเก้าพัน บาท เป็นเพื่อนๆ จะเลือกรุ่นไหนครับ iPhone สิบหก ตัวน้องกับ สิบหก Pro Max ตัวท็อป ทั้ง สอง รุ่นมีสิ่งที่เหมือนกันคือมีปุ่ม Action Button และ Camera Control บนจอมี Dynamic Island จอก็เป็นแบบ โอ แอล อี ดี สว่างสูงสุด สองพัน nit กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน ทั้งคู่รองรับ ห้าจี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม ชาร์จไร้สายสูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์ แรม แปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องมีมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด แต่มันแตกต่างกันตามนี้ iPhone สิบหก จอขนาดแค่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ กล้องมีแค่ สอง ตัว ใช้กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้าน พอร์ต ยู เอส บี ซี สองจุดศูนย์ ชิปเป็น Apple เอ สิบแปด ความจำเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วน iPhone สิบหก Pro Max ได้จอ หกจุดเก้า นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องมี สาม ตัว ใช้กล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้าน กล้อง Telephoto สิบสอง ล้าน พอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen สอง ชิป Apple เอ สิบแปด Pro และความจำเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ แต่จะใช้รุ่นไหนต้องปกป้องขั้นสุด จัด HiShield Premium Box Set ทรี ดี ไฟว์ เอ็กซ์ Corning Glass ได้ฟิล์มรุ่นใหม่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ห้า เท่า ทรี ดี ไฟว์ เอ็กซ์ Strong Corning Glass มีคุณสมบัติลดแสงสะท้อน และลดรอยนิ้วมือ ติดง่ายเสร็จใน สิบ วิแค่แปะรูดดึง กับกระจกกันรอยเลนส์กล้องอลูมิเนียมเลนส์กันขีดข่วนระดับ เก้า เอช ขอบอลูมิเนียมแข็งแรง มีครบทุกสี กระจกนี้ลดรอยนิ้วมือได้ ใช้กระจกคุณภาพดี ถ่ายภาพได้เหมือนปกติ กับเคสกันกระแทก MagSafe Shockproof Case ปกป้องได้สูงสุด หนึ่งจุดห้า เมตร กันกระแทกได้ทั้งจอ กล้องและรอบตัวเครื่อง ด้วย สี่ มุมกันกระแทก รองรับชาร์จไร้สายและการติดอุปกรณ์เสริม MagSafe แถมอีก HiShield Tote Bag มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาท HiShield มีให้เลือกหลายเซต ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมกรอกโค้ดลดได้อีก หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อผ่านร้านออนไลน์ HiShield Official Shop อย่าลืมนะครับ ติดฟิล์มทุกครั้งไว้ใจ HiShield